สวัสดีครับ หมู่บ้านรักไทย อยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ เวลาขณะนี้เจ็ดนาฬิกานะครับ หรือประมาณหนึ่งโมงเช้า ที่หมู่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน บรรยากาศทะเลหมอกกับสายน้ำนะครับ ดูสวยงามมากนะฮะ ฝั่งนี้หุบเขาเขาเรียกว่าทะเลหมอกอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบนะครับหุบเขาขณะนี้ ผมนั่งอยู่ที่ริมบึงริมทะเลสาบซึ่งมีวิวทิวทัศน์ขุนเขาล้อมรอบนะครับสวยงามมากนะครับทะเลหมอกสายน้ำไหลอูดอาดอูดอาดมานี่นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเมืองนานะครับ อยู่ในเมืองไทยเราก็มีนะครับ วันนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณหกองศานะครับ เย็นจับเลยครับ หนาวสั่นนิดๆเลยขนาดผมพูดคำพูดยังไม่เป็นคำพูดนะครับ เพราะว่ามันหนาวมากนะฮะนะครับ ร้านกาแฟเมื่อคืนมากินข้าว มากินหมูกระทะที่นี่นะครับบนมีหอห้องพักนะครับ ห้องพักสวยงามปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักจริงๆที่นี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับ แต่ปีนี้ไม่มีห้องยังมีพอว่างอยู่นะครับจะมีพอว่างให้พักอยู่นะตามหลักไม่มีนะต้องจองกันเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับนี่นะครับคือวานนี้ก็ขึ้นไปดูตรงนี้นะครับ นี่คือหอบ้านพักหอพักครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหนาวอ่านี่บ้านพักกันครับ ที่อ่าอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ นี่หมอกนะครับหมอกหมอกครับทะเลหมอกกลางสายน้ำนะครับตอนนี้เป็นหมอกนะครับ เป็นทะเลหมอก อันนี้ที่พักนะครับข้างบนนะครับเป็นที่พักเขาทะเลหมอกดูสวยงามมากนะครับ ไม่ไปถึงไม่ต้องไปถึงต่างประเทศนะครับ บ้านเราก็มี ฝั่งนั้นก็เป็น เขาเรียกว่า สายหมอกครับมันขมุกขมัวเป็นหมอกหมดแล้วครับ ข้างล่างนี่เป็นน้ำ หมอกนะครับ อันนั้นรถเรานะครับ ที่มาเที่ยวครั้งนี้ มากัน เจ็ดชีวิตนะครับครอบครัวเล็กๆของ คุณแก้วอ้วนเสมอของเรานี่เองนะครับ หาชมได้ยากครับ ต่างประเทศก็สวยแต่บ้านเรายิ่งสวยกว่านะครับอ๋อพระท่านมาพอดีผมจะไปใส่บาตรก่อนนะครับ